เดินเข้ามาโอ้โหโดนดักฮุกซ้ายเข้าไปเต็มๆหลังจากนั้นก็แลกกันเดือดครับแข้งกับแข้งแต่ว่าสุดท้ายต้องยืนระยะที่มั่นคง
สนับสนุนโดย รักน้ำ เพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
ช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีวันนี้ไปดูมวยปูนเสือตัวที่19ครับนัดที่2ของสายบีไก่แพ้ตกรอบครับหลังจากที่นัดแรกต่างฝ่ายต่างแพ้คู่ต่อสู้กันมากางเกงสีแดงนี่คุณหลวงส.คงเดชครับนักชกจากอำเภอเมืองโคราชเมืองยะโมโคราชนครราชสีมาอายุ18ปีวันนั้นพบกับคนบ้านเดียวกันครับโคราชเหมือนกันแต่ว่ามาจากหนองบุญมากครับเขาก็คือเพชรจริงลูกบ้านใหญ่กางเกงสีน้ำเงินกางเกงสีน้ำเงินนี่อายุน้อยกว่าปีหนึ่งครับเคยเจอมาแล้วครั้งหนึ่งด้วยปรากฏว่าคุณหลวงแม่ชื่อเพราะครับกางเกงสีแดงนี่เป็นฝ่ายชนะคะแนนมาครั้งหนึ่งแต่ว่าคนละเรื่องกันนะครับนี่มวยปูนเสือแลกกันเดือดนะครับมวยขวากับมวยขวาคุณแข้งมาผมก็แข้งไป112 ปอนด์ครับนัดนี้แพ้ไม่ได้แพ้ตกรอบ23 มีนาคม 2562 ครับคนบ้านเดียวกันแต่ว่าอยู่ข้างล่างบ้านเดียวกันครับอยู่ข้างบนเนี่ยคนละเรื่องครับโอ้โหเข้ามาดักศอกเอาขีดวงในตีจับล็อกตีแม่บินตีเลยครับอาจารย์ขันชัยเน็บบัวกรรมการบนเวทีวันนั้นเอามาสิครับแม่ตีไปก็ได้ก็ดึงออกมากลางเวทีขยับเดินเข้าไปครับเพชรจริงเพชรจริงสับศอกใส่โอ้โหแม่เรียกว่าศอกกันดื้อๆเลยครับศอกเข้าซอกคอศอกซ้ายอีกแล้วเมื่อสักครู่ศอกขวานี่มาศอกซ้ายนี่ยก1ยก2ยก3ลุยกันขนาดนี้ครับเพราะว่าแพ้ไม่ได้แพ้กลับบ้านครับบ้านใครบ้านมันเมืองย่าโมโคราชหมด3ยกครับ มาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีกัน เข้ามาโอ้ยเจาะยางครับคุณเจาะผมผมเจาะคุณสับศอกซ้ายโอ้บินตียัดไส้เข้าไปสับศอกโอ้เข้าไปซอกคอ กลับมาชมกันต่อครับ3ยกผ่านแพ้ไม่ได้แพ้กลับโคราชนะครับโคราชเหมือนกันแต่ว่าคนละอำเภอเอาจับแล้วไงลากมาเตะโอ้โหแม่ยอมเจ็บตัวทีครับแล้วก็ลากมาเตะคืนเอามาจับล็อกกดแล้วก็ตีหมุนตีเป็นมวยเข่าในดีด้วยกันทั้งคู่ขุนเข่าจากเมืองโคราชอำเภอเมืองกับอำเภอหนองบุญมากใครจะหนักโอ้ยเข้ามาลูกสักครู่แม่โดนฮุกซ้ายดักไว้อย่างสวยงามครับเอามาซับศอกใส่อีกแล้วเพชรจริงก็ดักศอกใส่จับดันเข้ามุมดันเข้ามุมจะตีเอามาแลกครับแข้งเตะขวาโดนขวาสวนดันเข้ามาโอ้โหเนี่ยครับแลกกันเดือดจริงๆแพ้ไม่ได้แพ้กลับบ้าน จับล็อกแล้วก็ไงดันแล้วก็ตีอุ้ยอ่อนไม่ได้เด็ดขาด โดนต่อยลำตัวเมื่อสักครู่ครับถึงกับตัวงอเหมือนกันเป็นฝ่ายเดินลุยแล้วครับคุณหลวงเดินลุยเดินดันยกห้า โอ้มาจับเดินโดนดักแข้งซ้ายเคลียร์ล่างใช้หมัดแล้วครับคุณหลวงเคยชนะมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าคราวนี้ไม่รู้ครับสุดท้ายหมดครับหมดยก เพชรจริงครับล้างอายได้แล้วก็ สามารถเดินต่ออีกหนึ่งนัดมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สี จับลูกนี้ครับลากลากแล้วไงลากแล้วก็เตะแม่วืดไปนิดเดียวจะสับศอกสวนแข้งซ้ายโดนแข้งขวาแข้งขวาเบิ้ลวันนี้เวลาหมดเวลาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ